สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ติดไฟแดงนะ เราเอารถมาให้เขาเช็คนะคะ คือรถของโนแมนนะ เรามีรถ2คันนะคะ สีเหมือนกันเลยสีดำ แต่ว่าคันนี้จะเป็น VW นะ ส่วนอีกคันจะเป็น BMW นะคะ หลายคนก็ทักมาเนาะ เปลี่ยนเบาะหรือเปล่า เปลี่ยนรถหรือเปล่า จริงๆไม่ใช่นะคะ เรามีรถ2คัน แต่คันนี้ไม่ค่อยได้ใช้ เพราะว่านิดจะเอาไว้รับส่งลูก เอาไว้พาลูกไปหาหมอ พาแมวไปหาหมออะไรอย่างเงี้ย คือจะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะ ส่วนไปซื้อของเนี่ยยิ่งไม่ได้ใช้เลยนะคะ เพราะว่าเราจะไปด้วยกันนะ เพราะว่าช่วยกันขนของขึ้นรถนั่นเองนะคะ เมื่อก่อนตอนที่นิดทำงานอยู่ในกาชเตเต้เนี่ย ก็คือทำอยู่นะ ก็คือไปซื้อของอยู่เนาะ แต่ว่า หลังจากนั้นนะคะ ก็คือไม่ได้แวะซื้อของอีกเลยอะเพราะว่ามันไม่ได้ขับรถผ่านเนาะ เราก็ไปอาทิตย์ละครั้งสองครั้งก็พอแล้วนะคะ ก็เนี่ย เรื่อยๆ วันนี้นิดจะไปหาหมอตรวจสายตานะคะ ก็คือ อย่างที่บอกว่าอีกข้างนึงเนี่ย นิดยังมองไม่ค่อยเห็น 100% นะ แต่ว่าข้างเนี้ยคือหมอบอกว่ามองเห็นหมดเลยนะ เท่าที่หมอเขา test นะคะ ทดลองถามนิดมาเนี่ย คือนิดตอบได้หมดนะสำหรับข้างนี้นะคะ ส่วนข้างเนี้ยนิดมีแบบตอบไม่ได้อะวันนี้ก็เลยแบบรอ2เดือนเนาะ ตอนนี้ก็ครบ2เดือนแล้วนะคะ ก็ได้เวลาไปตรวจ นี่แหละ เดี๋ยววันนี้รู้ผลนะว่าจะต้องทำ Lasik อีกรอบหนึ่งหรือเปล่า ถ้าต้องทำอีกรอบหนึ่งก็โอเคนะ แค่ข้างเดียวนะคะ โนแมนก็หยุด พานิดไปหาหมอแค่ครั้งเดียวเนาะ นอกนั้นนี้ก็ไปหาเองได้นะ คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไร แล้วก็หลังจากหาหมอเสร็จนะคะ นิดก็จะไปร้านเอเชียด้วย ไหนๆเข้าเมืองแล้วเนาะ ก็ไปซื้อของเข้าบ้านนะคะ เราอยู่ในเมืองนูนแบกแล้ว แต่ว่าต้องขับรถอีกประมาณสัก10นาทีก็ถึง แถวนี้ร้านเอเชียเยอะนะ ร้านนวดก็เยอะนะคะ วันนี้โนแมนเขาอุตส่าห์ลางานให้นิดเลยนะ เพื่อพานิดมาเช็คตานะคะ จริงๆนิดบอกเขาว่านิดนั่งรถไฟเข้ามาเองก็ได้นะ หรือว่าขับรถมาเองก็ได้นะคะ แต่ว่าอาจจะเผื่อเวลานิดนึงเนาะ เพราะว่าหาที่จอดรถอะไรเงี้ย เขาก็ไม่ยอมนะคะ อยากมาด้วย ขี้เกียจไปทำงานหรือเปล่าเนี่ย ลาหยุดอะ หนาวนะวันนี้แต่โนแมนไม่ยอมเอาเสื้อกันหนาวมา ใส่เสื้อแขนสั้น แต่ว่าช่วงบ่ายๆก็จะร้อนนะคะ วันนี้นิดมีหาหมอแต่เช้าเลย คือปกตินี่นั่งกินอาหารเช้ากันนะ แต่วันนี้นี่ยังไม่ได้กินอาหารเช้าเลยนะคะ ต้องรีบมาหาหมอก่อน ก็ที่เดิมนะ แควิซิโอน หรือว่า Caviation Wie heißt auf English เนาะ
Ja, wieso?
English
Kehrwiesen?
Cavision อะไรนี่แหละ คือโนแมนเขาเรียกนะ ขึ้นได้ทีละ2คน นี่เลยแควิซิโอนชั้น 4 ตรงนี้เราก็สามารถบริการตัวเองได้นะคะ แล้วก็มีที่แขวนเสื้อกันหนาวนิดนึง เครื่องดื่มขนม เสร็จเรียบร้อย ก็เหมือนเดิมนะ ข้างนี้ก็ยังมอง เห็น 90-95% เหมือนเดิมเลยนะคะ เหมือนคราวก่อน อาจจะดีกว่านิดหน่อยนะ ส่วนอีกข้างหนึ่งนะคะ ก็ดี perfect เลยนะคะ ก็ 100% เต็มอ่ะ ก็คือสามารถมองเห็นได้ สองข้างรวมกันก็สามารถใช้ชีวิตปกติได้นะคะ แต่ว่าอีก2เดือนเราก็ต้องมาตรวจใหม่ แล้วก็ถึงจะตัดสินนะว่าจะทำ Lasik อีกไหม ก็คือต้องรอไปอีก2เดือนน่ะ ใช้เวลานานเหมือนกันนะคะ กว่าจะได้ทำ Lasik อีกรอบหนึ่ง นิดได้ของ คือเดี๋ยวนิดจะไปอีกร้านหนึ่งนะคะ อันนี้นิดเอาแค่นี้ก่อนละกัน เรามาแวะร้านเบเกอรี่ ซื้ออาหารเช้าง่ายๆนะคะ อร่อยด้วย เป็นไส้ crème fraîche หรือ Frischkäse โนแมนกิน Fladen จะหมดแล้วนะโนแมน แล้วก็มีกาแฟนี่2แก้ว อาหารเช้านอกบ้าน แต่ว่าต้องกินในรถนะ เพราะว่าโควิดเนาะ ตอนนี้เราอยู่ที่นูนแบร์กแต่ว่านิดอยากจะได้ของร้านเอเชียอีกร้านหนึ่งนะคะ ซึ่งเราจะต้องขับรถไปนอกเมืองก็คือต้องไปที่เฟิร์สนะ ซึ่งมันอยู่ติดกับนูนแบร์กนะคะ หลายคนก็จะเรียกว่านูนแบร์กเฟิร์สหรือไม่ก็เฟิร์สอย่างเดียวก็ได้เนาะ ไม่แน่ใจว่าอยู่ใจกลางเมืองเฟิร์สหรือเปล่านะ แต่ว่าจะมีร้านเอเชียอยู่ร้านหนึ่งนะคะ ที่ รู้สึกว่าเขาย้ายไปเปิดใหม่ที่นั่นนะ ที่นิดได้ยินมา ซึ่งมันนานแล้วนะคะ แล้วร้านนี้เนี่ยนิดชอบเพราะว่ามันมีของหลายอย่างที่นิดต้องการ ซึ่งราคามันก็พอๆกันนะ แต่ว่าบางร้านที่นี่จะมี แต่อีกร้านหนึ่งเมื่อกี้ที่นิดไปมาไม่มีนะคะ เนี่ยมันก็เป็นแบบนี้นะ เพราะว่าเจ้าของเนี่ย อีกคนนึงน่าจะเป็นคนเวียดนาม อีกที่หนึ่งน่าจะเป็น จีนหรือเปล่า ซึ่งนิดก็ไม่แน่ใจเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าชื่อร้านเป็นชื่อร้านจีน ส่วนอีกอันนึงเนี่ยเป็นชื่อร้าน น่าจะร้านเอเชียนะ <laughs> จำไม่ได้แล้วนะคะ ชื่อร้านอะไร ไปค่ะ โนแมนจะเป็นคนขับรถให้นิดตลอดเลยนะ นิดไม่ค่อยชอบขับรถนะคะ แต่ว่า นิดขับรถได้นะ นิดไปมาทุกซอกทุกมุมแล้วนะคะ ไปมาหลายที่มากเลยที่ นูนแบร์กเนาะ เพราะว่าเมื่อก่อนนิดอยู่ที่นี่นะคะ อยู่ที่นี่ประมาณ น่าจะเกือบ5ปีได้นะ เพราะว่าเมื่อก่อนอยู่อพาร์ตเมนต์2ปีประมาณนี้นะ 2 ปีเศษแล้วก็ย้ายไปเช่าบ้านอยู่ ซึ่งมันอยู่ที่นูนแบร์กไอปะมันก็คืออยู่ในเมืองนูนแบร์กเหมือนกันเนาะ แต่ว่า มันจะออกนอกเมืองไปนิดนึงนะ นิดก็ขับรถอยู่แต่ในเมืองนี่แหละ คือไม่ได้ไปไหนนะคะ ขับรถเที่ยวซื้อของนู่นนี่นั่นก็จะอยู่ในเมืองตลอด เมื่อก่อนอยู่ออกนอกเมืองไปก็ขับรถเข้าเมืองตลอดนะ เพราะเมื่อก่อนเรามีรถคันเดียวนะคะ เวลานี้จะใช้รถนี้ต้องขับรถมาส่งโนแมนที่ทำงาน เพราะโนแมนทำงานอยู่ที่นี่ แล้วก็เอารถไปใช้ก็ขับรถไปเที่ยวเรเกนสเบิร์กคิดดูดิแบบ คือ ขับรถไกลมากเพื่อไปเที่ยวกับเพื่อนอะนะ สมัยก่อนยังไม่มีลูกนะคะ โนแมนก็แบบทำงานหาเงินให้นิดใช้ แต่ไหนแต่ไร แต่ว่านี่ไม่ได้แบบสิ้นเปลืองนะ ใช้แบบประหยัดนะคะ แล้วก็ ส่วนใหญ่เราจะซื้อของมาฝากเขาด้วยอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบ ปลื้ม เพราะว่าฝรั่งเนาะเขาไม่ค่อยมีคนดูแลแบบนิดนะคะ นิดจะดูแลเขาดีอ่ะเขาก็เลยแบบชอบ <laughs> อยู่ด้วยกันได้นาน นี่เป็นร้านเอเชียที่นิดพูดถึง ร้านใหญ่อยู่นะคะ ก็มีของหลายอย่างเลยที่นิดต้องการ เดี๋ยวนี้พาไปดู อย่างแรกเข้ามานี่ก็ต้องมาซื้อสาหร่ายนะ น้องซาร่าน้องเฟียวน่าชอบกิน ที่นี่มีแป้งข้าวเหนียวดำด้วยนะ เพื่อนนิดเคยถามนะคะ บางที่ก็ไม่มีขาย เวลานิดทำพวกขนมสอดไส้อะจะต้องใช้ เนี่ย พวกแป้ง ถุงละ1.50 ยูโร ก็ราคาแล้วแต่นะคะ ส่วนอันนี้1.90 ยูโร สาหร่าย3.60 ยูโร ไปค่ะ นี่ก็เป็นพวกขนมเส้นก๋วยเตี๋ยว แล้วก็พวก แคบหมูก็มีนะเนี่ยเส้นก๋วยเตี๋ยวหลากหลายเลยนะคะ ตรงนี้ ของไทยเราก็มีเส้นจันทร์นี่ชอบกินของไทยเรานะ อร่อยมาก มีให้เลือกเยอะแยะ เส้นหมี่ห่อละ2 ยูโร ตรงนี้ก็มีสาหร่าย อันนี้จะเป็นรสงา วาซาบิ แล้วก็รสอะไรเนี่ย บาร์บีคิว เดี๋ยวนี้จะเอาอันนี้ไปนะ ห่อละ1.80 ยูโร มี3แพ็คใหญ่นะคะ เหมือนจะราคาไม่แพงนะ เพราะบางที่รู้สึกว่า2 ยูโรกว่าด้วยซ้ำ ตรงนี้มีพวกกะทิ ผลไม้กระป๋อง ผักกระป๋องนะคะเนี่ย ขนุน แห้วก็มี หลากหลายอยู่นะนมมันจิบกาแฟ ปลาลงปลาร้าก็มีน้ำตาล เนี่ยของเขาก็ประมาณนี้นะคะ ปลากระป๋อง ตรงนี้มีพวกกล้วยบวชชี ขนมหวาน นิดเอากล้วยบวชชีไป3นะคะ เพราะชอบกินมาก ชอบกินกล้วยไทยอ่ะ นี่จะเป็นพวกไอศครีม ไม่มีทุเรียนนะ นิดอยากได้ทุเรียนแช่แข็ง ตรงนี้จะเป็นพวกแผนกแช่แข็ง ตรงนี้มีกล้วยเป็นแพ็คๆแช่แข็งด้วย คือนิดเพิ่งเคยเห็นนะ กล้วยน้ำว้าแช่แข็ง 2.80หรือว่า4.80 4 คือราคาอ่านยากมาก มีถั่วมีอะไรบ้างก็ไม่รู้อ๋ออันนี้นี่เคยเห็นนะกล้วยแช่แข็งแบบปอกเปลือกแล้ว อันนี้เคยเห็น แต่อันนี้มาแบบกับเปลือกด้วย มีเผือกด้วยนะเนี่ยผลไม้แช่แข็ง ผักด้วย นี่นิดได้ใบตองแช่แข็งด้วยเพราะว่าคราวที่แล้วนิดลืมซื้อ ตั้งใจจะไปทำขนมกินเองเนาะแล้วก็พวกข้าวต้มมัดนะคะ นี่ก็มี ของแช่แข็ง ตรงนี้มีขนมหวานแช่แข็ง มีหลากหลายเลยนะ นี่กล้วยปิ้งนี่จัดไป8ห่อนะคะข้าวต้มมัด อันนี้เป็นปาท่องโก๋ กล้วยปิ้งทอดก็มีนะ ของหวานนะคะ มุมนี้ ในนี้เป็นห้องเย็นนะคะ ของเยอะมาก มีทุกอย่างอยู่ในนี้นะ เย็นเจี๊ยบ ผักก็มีนะคะ หลากหลาย คิดว่าจะซื้อไม่เยอะ แต่ว่าก็เยอะ กว่าที่คิดนะคะ เนี่ยเต็มหลังรถเลย ตอนแรกตั้งใจว่าจะไปอีกร้านหนึ่งสงสัยว่าจะไม่ไปแล้วนะ คราวหน้าดีกว่า เนี่ย คือมันเยอะมากเลยอะไปค่ะ เดี๋ยวไปดูที่บ้านนะวันนี้ได้อะไรมาบ้าง ก่อนอื่นโนแมนเขาต้องมาแวะรับรถ เสร็จจากนี้เราก็กลับบ้านเลยนะคะ ข้างหลังนิดนะ ก็จะเป็นบิโร ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่านะ เนี่ยโนแมนต้องเข้าไปรับรถในนี้นะคะ ตอนนี้นิดก็ขับรถตัวเองกลับบ้าน โนแมนก็ต้องเอารถเรา ก็จะเป็นคันใหญ่เนาะ เหมือนคอมบี้นะคะ แบบคันยาว ส่วนของนี้จะเป็นแบบฟาเวโกลฟก็จะแบบเล็กๆ กระทัดรัดเนาะแม่ลูก แต่ว่าเป็น4ประตูนะคะ ก็สามารถแบบ เนาะ ขึ้นนั่งลงได้สะดวกสบาย เรากลับถึงบ้านแล้วมาดูอย่างแรกที่นิดได้มาก็จะเป็นใบตอง นิดได้ใบตองแช่แข็งมาทั้งหมด3แพ็คนิดตั้งใจจะมาทำข้าวต้มมัดนะคะ แล้วก็อาจจะมาทำขนมไทยอย่างอื่นด้วย ซื้อมาตุนเอาไว้เลยทีเดียว แพ็คละ454 กรัมนะคะ ไม่ถึงครึ่งกิโลกรัม แพ็คละ2ยูโร เหมือนเดิมนะ เดี๋ยวนิดก็จะขึ้นราคาให้นะคะ แล้วก็จะมีกล้วยบวชชีนิดได้มา3กล่องแบบสำเร็จรูป ง่ายมากนะเอาออกมาใส่เวฟก็กินได้เลยนะคะ จำได้ว่าราคากล่องละ2ยูโร70นะ นี่เลย เขามีหลายแบบนะ ขนมไทยแต่นี่ชอบกินเนี่ยกล้วยบวชชีมากที่สุดนะคะ พวกบัวลอยหรืออย่างอื่นนี่ทำเองได้นะ แล้วก็ไม่ค่อยกินเท่าไหร่นะคะ นานๆครั้งถึงจะกิน แล้วก็มีนี่เลยที่นิดบอก จัดมาแบบกระหน่ำเลยเนาะกล้วยปิ้งนะคะ ชอบกินมากๆเลยนะ แพ็คหนึ่งนิดกินได้2มื้อนะคะ ก็จะกินแบบครึ่งหนึ่งก่อนแล้วอีกครึ่งหนึ่งก็อาจจะเป็นวันรุ่งขึ้นหรือไม่ก็ ช่วงเช้าแล้วก็ช่วงบ่าย กินทีเดียวไม่หมดนะ เพราะว่ามันเยอะนะคะ หรือไม่ก็กินกับน้องซาร่าก็โอเคนะ นิดได้มาทั้งหมด8ห่อนะคะ เยอะมากเดี๋ยวจะใส่ตู้แช่แข็งไว้ก่อน เพราะว่าเพื่อนฝากซื้อด้วยนะ คราวนี้ก็เอามาเยอะนิดนึงนะคะ เนี่ยนี่ก็5แพ็คแล้ว น้องซาร่าอยู่ข้างบนนะน้องเม่นถามว่าซาร่าไปไหน ได้มาทั้งหมด9แพ็คนะคะ นี่ สะใจไปเลย กินแบบให้เบื่อไปเลยเนาะนี่ กล้วยไทยอร่อยมากๆเลยนะคะนี่ติดใจแล้วก็ร้านนี้ราคาไม่แพงนะ อยู่ที่แพ็คละ 2.50 ยูโรนะคะ คือตั้งใจไปร้านนี้เลยนะ เพราะว่าร้านอื่นๆอยู่ที่3ยูโรกว่าๆอร่อยเล่าให้เพื่อนฟังนะ เพื่อนก็เลยฝากซื้อนะคะ เพราะเพื่อนรู้ว่าที่นี่ถูก เดี๋ยวขอไปใส่ตู้แช่แข็งก่อนเลยนะคะ น้องฟิโอน่าช่วยเอาของไปใส่ตู้แช่แข็งเรียบร้อยแล้ว ต่อไปที่นี้ได้มาก็จะเป็นสาหร่าย อันนี้จะเป็นรสงาขาว แล้วก็จะมีสาหร่ายรสบาร์บีคิว Korea เขาจะมีรสชาติบอกอยู่ตรงนี้นะคะ นี่เลย มีรสวาซาบิด้วยนะ แต่นี้ไม่ได้เอามานะคะ แล้วก็ได้ขนุนกระป๋องมา2กระป๋อง นิดอยากกินขนุนผัดนะ ใส่พริกแห้งกระเทียมประมาณนี้นะคะ นี่ทำไม่เป็นแต่ว่าแม่ทำให้กินตลอดเลย อันนี้ก็ซื้อมาให้แม่ทำให้กินนะ แล้วก็ใส่ใบมะกรูดด้วยนะคะ ก็จะเป็นแบบอาหารตากนะ หรือว่าทางเหนือนะคะ ประมาณนี้ชอบกินมาก เราก็ได้ลูกชิ้นมาอีก1แพ็ค อันนี้จะเป็นลูกชิ้นกุ้ง แช่แข็งเหมือนกันนะ เดี๋ยวขอใส่ตู้แช่แข็งก่อนเลยนะคะ เมื่อกี้ลืม ต่อไปก็จะเป็นพวกผักสดนี่ได้ผักบุ้งมา1กรัม จริงๆแล้วเขาสดนะ แต่ว่าน่าจะวางกับของแช่แข็งนะคะ เขาก็เลยดูแบบช้ำๆนิดนึง เดี๋ยวต้องรีบทำกินเลยเนาะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะเน่านะคะ แล้วก็ได้ใบกะเพรามา2กรัม อันนี้น่าจะอยู่ที่ราคา 2.50 ยูโรต่อ1ซองนะคะ เพราะว่าไปซื้อบ่อยนะร้านนี้ ปกติราคาก็จะไม่ขึ้นนะคะ ใบโหระพา1กรัม แล้วก็ผักอันนี้เลยคือชอบกินมากๆ ลืมชื่ออีกแล้วอะ เนี่ยผักแพรวนะคะ เอาไว้กินคู่กับลาบ ลาบตากบ้านเรา อร่อยมากๆเลยนะ คือนิดจะกินเฉพาะกับลาบนะ อย่างอื่นนิดไม่รู้ว่าทำอะไรกินนะคะ นี่เลยกะเพราอีก1ห่อนี้ได้มา2กรัมนะกะเพรา ชอบกินผัดกะเพราแกงนะคะ ก็ใส่ได้หลากหลายเลย มันก็จะเป็นผักสดนะ แล้วก็จะมีเห็ดด้วยนะนี่ได้เห็ดมา2ห่อ นี่เลย แบบสีขาวนะคะ แล้วก็จะมีฮานามิ2ซอง ซื้อมาให้น้องเฟียวน่ากับน้องซาร่าซื้อมาตุนเอาไว้นะ ปกติเนี่ยห่อเดียวก็พอนะคะ เด็กๆไม่ค่อยกินบ่อย แต่ว่านานๆครั้งนี้จะไปร้านเอเชียก็จัดมา2ห่อ แล้วก็จะมีมาม่าโนแมนได้มาม่า เกาหลีหรือญี่ปุ่น นี่เลยหน้าตา เขาก็ซื้อมาลองนะคะ ถ้าเจออะไรใหม่ๆเขาก็เนี่ยชอบนะ ชอบชิม แล้วก็ได้เลือดหมูมา1แพ็ค ตั้งใจจะได้มา2แพ็คนะ แต่ว่านิดเห็นเหลือ2แพ็คสุดท้ายนะคะ แต่อีกแพ็คหนึ่งดูเหมือนถุงเขาจะเปิดนะ นิดก็เลยไม่ได้เอามานะคะ เอามาห่อเดียวก็พอ นี่ก็ทำอาหารได้2เมนู ต่อไปนิดได้เฉาก๊วยมา1กระป๋อง นี่ไม่ค่อยซื้อตุนเยอะนะ ชอบซื้อมาทีละกระป๋องนะคะ แล้วก็เวลากินเนี่ยกินได้ 6-7 มื้อเลย คือเราไม่ได้กินบ่อยๆนะ จะกินเฉพาะช่วงหน้าร้อนนะคะ แล้วก็ผสมนู่นนี่นั่น มันก็จะทำให้ถ้วยใหญ่ขึ้น น้องฟิโอน่าชอบกินนะ ส่วนน้องซาร่าไม่เห็นกินด้วยเลย น้องอาจจะคิดว่าเป็นสีดำหรือเปล่า ต่อไปนิดได้ซีอิ๊วขาวสูตรเจมา1ขวด ซื้อมาตุนเอาไว้ที่บ้านนะคะ ของเก่าก็ยังมีอยู่นะ น่าจะเหลืออีก1ขวดนะคะ แล้วก็แบบเปิดใช้แล้วอีก1ขวด แล้วก็จะมีเต้าเจี้ยวสำหรับทำราดหน้าผัดก๋วยเตี๋ยวนะ ผัดตั้งใจว่าจะมาผัดผักบุ้งด้วยนะคะ นี่เลย1ขวด แล้วก็จะมีน้ำมันหอย2ขวดนะ ซื้อมาตุนเหมือนเดิมนะคะ ไม่ค่อยได้ไปบ่อยนะ ช่วงนี้ก็ 2-3 เดือนไปครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วดำ1ขวด ก็ต้องมีไว้ตลอดเนาะที่บ้านนะคะ เอาไว้ทำอาหารผัดก๋วยเตี๋ยว ปรุงให้สีสันเขาดูน่ากิน แล้วก็ หมูยอนะคะ ซื้อหมูยอมาอีก1ห่อ อันนี้เขาบอกว่าไม่มีหนังหมูหรือว่าเอ็นหมูหรือเปล่า คือนี่ถามเขาแล้วนะคะ เขาบอกว่าไม่มีก็เลยเอามานะ ถ้ามีเอ็นนิดไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะ มันจะ กรุบๆอะนะ ก็แล้วแต่คนชอบนะคะ เดี๋ยวเก็บใส่ลังก่อนนะ แล้วก็จะให้โนมันเอาไปใส่ เก็บห้องใต้ดินนะคะ <laughs> เอาไปวางนะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เป็นคนเรียงเองนะคะ โนแมนเขาเรียงไม่เป็นนะ เขาไม่ค่อยดูวันที่นะคะ นี่จะต้องเป็นคนเก็บเอง นี่ ต้องให้ขนไปไว้ห้องใต้ดินทั้งหมดเลย เดี๋ยวขอไว้ข้างหลังก่อนนะ ต่อไป ก็ได้สาหร่ายมานะคะ ของเถ้าแก่น้อยนี่ได้มา2ห่อใหญ่ ซื้อมาตุนให้เด็กๆชอบมาก ห่อหนึ่งเราก็แกะกินเป็นอาทิตย์เลยเนาะ เพราะแบ่งกันกินนะคะ แล้วก็ได้ มะเขือพวงมา1แพ็ค ตั้งใจจะมาทำน้ำพริกกะปินะ แล้วก็อันนี้ขวดละ8ยูโร ปลาร้านางฟ้าคือแพงมากอะกว่าจะมาถึงเยอรมันนะคะ แต่ว่านิดว่าอร่อยนะ นิดก็เลยซื้อมา1ขวดนะคะ แบบว่า ผัดกับที่บ้านนะ ที่บ้านเนี่ยคือนิดไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ ต้องบอกตรงๆนะคะ แต่ว่าเพื่อนเขาเอามาขายนิดก็ไม่มีที่บ้านนะ ก็เลยซื้อกินนะคะ แต่ว่าถ้าเปรียบเทียบกันนิดชอบของนางฟ้ามากกว่า นี่เลย แต่ว่าอันนี้จะแพงกว่า 1 ยูโรนะ ถ้านี้จำไม่ผิดเพื่อนขายขวดละ 7 นะ ถ้านี้จำไม่ผิดนะคะ 6-7 ยูโร ส่วนอันนี้ขวดละ 8 ต่อไปนี้ได้ขนมโกลิโกะมาทั้งหมด 4 กล่อง จะเป็นรสสตรอเบอรี่ 2 กล่อง น้องฟิโอน่ากับน้องซาร่าชอบกิน นิดก็ชอบนะ กรุบกรุบกรอบๆอร่อยดีนะคะ แล้วก็โปริโกะรสช็อกโกแลต อันนี้โนแมนหยิบมานะ ถ้านิดเห็นนี่จะเอาออก เพราะว่าของทางเยอรมันก็มีขายนะคะ แล้วก็ร้านอยู่ใกล้ๆบ้าน แต่ว่าไม่รู้สิโนมันเขาอาจจะซื้อมาลองนะคะ เพราะอาจจะไม่เคยกิน แล้วก็รสโอริโอ อันนี้น่าลองนะ คือจำไม่ได้แล้วนะคะ คราวที่แล้วอาจจะซื้อมาแต่ว่าไม่ได้กินนะ เด็กๆกินหมดก่อน <laughs> และนี้ก็ได้สาหร่ายแบบวาซาบิมาอีกหนึ่งห่อ ตอนแรกนี้คิดว่านี้ไม่ได้ซื้อมานะ หยิบมาเหมือนกันนะคะ แต่ลืม เพราะว่าน้องซาร่าเขากินไม่ค่อยได้มันเผ็ดเนาะนี่ก็เลยไม่อยากจะเอามานะคะ แต่ว่า นี่คงหยิบมาให้ตัวเองกับน้องฟิโอน่านะ แต่ลืม แล้วก็มีมะเขือกรอบ1แพ็ค อันนี้ไม่รู้ราคาเหมือนกันนะคะจำไม่ได้ก็หยิบมาปกติ ถ้าแพงเกินไปอ่ะนิดก็จะเลือกร้านนะ เพราะว่าร้านอินเดียจะถูกมากๆเลยนะคะ พวกมะเขือพวง แต่ว่าเขาจะแบบเป็นสีเขียวกว่าอันนี้นะ นิดไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ว่ามันคนละพันธุ์หรือเปล่า นะแต่ว่าเกียดไปอีกร้านหนึ่งนะ ก็ไปทีเดียวก็จัดมานะคะ อันนี้จะเป็นจากร้านเวียดนามเนาะแล้วก็ได้ถั่วฝักยาวมา1แพ็ค อันนี้ดูสดสวยน่ากินมากๆเลย ก็ได้ใบกะเพรามาเนาะก็คิดเมนูไว้เลยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นคะน้านี่ได้คะน้ามา2กรัมนึกอยากกินราดหน้าอีกแล้วนะคะ ก็เนี่ยสดสดสวยๆ ต้นใหญ่ๆ จัดไปผัดซีอิ๊วหรือราดหน้า ของโปรดเลยนะราดหน้า ต่อไปถุงสุดท้ายที่นิดได้มาก็จะเป็นขนมทั้งนั้นเลยนะ นิดได้ขนมไข่มา1แพ็ค อันนี้น่าจะเป็นของจีนหรือเปล่า เขาดูฟูนุ่มน่ากินมากๆเลย ถุงนี้อยู่ที่ 3.50 ยูโรนะคะ นี่ถามเขาก่อนที่จะหยิบมานี่ตั้งใจซื้อมาลอง ถ้าอร่อยนี่จะซื้อมาฝากแม่ด้วยนะคราวหน้า น่ากินมาก เราก็ได้ยูโรคัสตาร์ดเค้กนี่ได้มาทั้งหมด 3 กล่องแบบไส้ครีม อร่อยมากๆเลยนะคะ กับหัวหรือเปล่าเนี่ย ไม่นะ นี่เลย ข้างในนี้จะมี 10 ซองนะคะ เด็กๆชอบกินมากนิดเองก็ชอบกินนะ เวลาเข้าป่าเข้าดอยนะคะ พกพาสะดวกเนาะ แล้วนิดก็ได้รสสตรอเบอรี่มา1แพ็คนะคะ อันนี้ไม่ค่อยได้ซื้อกินเท่าไหร่นะ ไม่แน่ใจว่าเด็กๆยังชอบกินอยู่หรือเปล่า นิดก็ซื้อมาลองนะ ถ้าเด็กๆชอบกินก็จะซื้อมาให้อีกเหมือนเดิมนะคะ ส่วนนี้จะเป็นใบเสร็จนิดไปทั้งหมด 2 ร้าน ร้านแรกนิดจ่ายไป 44 ยูโร 40 เซนต์ ส่วนร้านที่2เนี่ยเราไม่สามารถจ่ายบัตรได้นะคะ นิดมีเงินไปอยู่ 40 ยูโร นิดก็เลยจ่ายไปรอบแรกก่อน 40 ยูโร แล้วโนแมนเขาก็ไปกดเงิน โชคดีที่ธนาคารอยู่ติดๆเลยนะ โนแมนขับรถไปประมาณ 1 นาทีมั้ง เนาะก็ประมาณนี้นะคะ จ่ายไป 61 ยูโร 31 เซนต์ นี่จะเป็นร้านที่2 ใบเสร็จก็แยกนะคะ อย่างที่บอกว่า ไม่มีเงินสดไปนะ แล้วเขาก็ไม่รับบัตรด้วยสิ ก็เลยต้องรอ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ โชคดีที่คนไม่เยอะเท่าไหร่ และนี่ก็เป็นทั้งหมดที่นิดได้มาในวันนี้ ถ้าชอบก็ฝากเป็นกำลังใจพวกเราด้วย เจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ